เมื่อวันที่ หก เมษายนที่ผ่านมาที่บ้านคลองกำลัง อำเภอหนองบัว จังหวัดนครสวรรค์ นายทวีเสริมภักดีกุล ผู้ว่าราชการจังหวัดนครสวรรค์ พร้อมด้วยนางวราพรเสริมภักดีกุล นายกเหล่ากาชาดจังหวัดนครสวรรค์ นายอำเภอและประสบนิกร พร้อมใจกันสวมเสื้อสีม่วง ต้อนรับขบวนการแข่งขันจักรยานทางไกลนานาชาติ Tour of Thailand สองพันยี่สิบสี่ เพื่อเฉลิมพระเกียรติ เนื่องในโอกาสวันคล้ายวันพระราชสมภพ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ทรงเจริญพระชนมายุ หกสิบเก้า พรรษา วันที่ สอง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่ปั่นเข้าเขตจังหวัดนครสวรรค์ โดยเป็นการปั่น stage ที่ หก ที่ปั่นมาจากบึงสีไฟจังหวัดพิจิตร อำเภอหนองบัว จังหวัดนครสวรรค์ อำเภอบึงสามพัน อุทยานประวัติศาสตร์ศรีเทพจังหวัดเพชรบูรณ์ รวมเป็นระยะทาง หนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ดจุดแปดศูนย์ กิโลเมตร โดยทางด้านนายทวีเสริมภักดีกุล ผู้ว่าราชการจังหวัดนครสวรรค์ เผยว่าสำหรับการร่วมต้อนรับขบวนการแข่งขันจักรยานทางไกลนานาชาติ Tour of Thailand สองพันยี่สิบสี่ พี่น้องประชาชนชาวจังหวัดนครสวรรค์ได้พร้อมใจกันสวมเสื้อสีม่วง มารอต้อนรับขบวนการแข่งขัน และขอบคุณที่เลือกเส้นทางของจังหวัดนครสวรรค์ พร้อมส่งกำลังใจให้กับนักกีฬาทุกคน ที่มาร่วมการแข่งขันจักรยานทางไกลนานาชาติ Tour of Thailand สองพันยี่สิบสี่ ในครั้งนี้